Save me.
ครับสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผม Stam TV อีกแล้วนะครับ วันนี้กันมาในเกม Hide.io นะครับ เขาก็ไม่ได้จ่ายอะไรหรือว่ามารีวิวให้นะ แต่อันนี้ผมมาเล่นเอง เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมสนุกมาก ผมอยากให้เพื่อนๆลอง โหลดมันเล่นกันดูนะครับ ถึงจะเป็นเกมเก่าแล้ว ไม่เก่านะ ลอง เล่นกันดูดูจะเข้าเกมเลย เริ่มจะเข้าเกมแล้วนะครับ ไป ตอนนี้เวลาก็หมดแล้ว นี่เดี๋ยวรอเริ่มเกมใหม่ นี่เริ่มเกมใหม่ นี่น่าจะเป็นแมปใหม่นะครับ ผมก็เพิ่งมาเล่น เลยไม่รู้อะไรมา ดูเดินดูกัน อ้าว เราเป็นทีมนี่เลย เป็นตัวอะไรนี่ ตู้อะไรอ่ะ นี่เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า ว่าไหวไหมเพื่อนๆ นี่ ถ้าใครมี ที่แอบเด็ดๆหรืออะไรในแมปนี้ก็แนะนำกันมาเลยนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างเลย ว้าย ไม่น่าเลย เมื่อกี้ก็ไม่น่าเดินละเลย ถ้าอยู่เฉยๆก็ ดีอยู่แล้ว นะรอตามใหม่ โอ้โห อีก100กว่าเลยงั้นเรามาดูเพื่อนๆดีกว่า ฟิล์มซ่ายังขยับอ่ะ ฟิล์มซ่ายังขยับครับ แต่ก็ไม่มีใครสงสัย รถเข็นนี่ อยู่นิ่งเลยคน อย่าไปดูคนอื่นว่าซ่อนตรงไหนมั่ง นี่ ที่ผมก็น่าว่าน่าจะไปซ่อนแถวๆนี้นะ มันจะอยู่เนียนๆหน่อย เมื่อกี้ไม่รู้มันเป็นคืออะไร นี่ตัวแบบผมเลย มีชื่อสีม่วงนี่คืออะไร แนะนำกันมาด้วยนะครับ อ๋อ ไม่ใช่ตัวแบบเรา นี่แอบอยู่ในนี้ นี่ อ๋อดีพี่ใหญ่ ว่าไงน้อง พี่ก็ต้องหาคนก่อนไม่ว่างคุยไปละ ครับพี่ เดี๋ยวผมไปดูเพื่อนๆที่พวกพี่ตีกันก่อน อีก3คน ไงพวกพี่ก็ไม่ชนะผมหรอก เจอเพื่อนเราเนี่ยที่อยู่ในท่อเนี่ย เฝ้าไว้ตรงนี้ว่ะ นี่อ๋อ เฮ้ยพี่หาไม่เจอเลย โหพี่มันหายากเพราะเพื่อนผมมันหลบเก่ง โอ้ใช่เหรอ งั้นเดี๋ยวพี่ หาดูก่อนนะ ได้ครับได้ครับ โอ้ยนี่ใช่ปะ ไม่ใช่หรอกพี่ห้องนี้ไม่มีเลยนะพี่ พี่ไม่รู้หรอกว่าผมรู้ว่าผม โดนพวกพี่ตี ไปดูเพื่อนเราดีกว่า ไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ย นี่มันคุณตำรวจ คุณตำรวจนี่คุณตำรวจเพื่อนผมแอบมีด ไงคุณตำรวจก็ไม่สามารถ คือผมได้หรอกนะจ๊ะ เวล52เลยแล้วเพิ่งเวล1เอง ถึงว่าทำไมแอบสมิธเชียว โอ้ นี่ไอ้พี่ อยู่นี่ ฮ่าฮ่าอ๋อไอตัวนี้ไอดีเด็กเมื่อกี้มันเฝ้าดีหว่า พี่ก็บอกอยู่ตรงท่อน้ำนี่มัน ผมเป็นฝ่ายชนะ ไปเริ่มด่านใหม่ดีกว่า นี่เดี๋ยวเราก็จะไปแมปต่อไปนะครับ นี่เดี๋ยวผมเล่นดูอีกสตาร์นึง โอ้โหอันนี้หายากถ้าเราเป็นทีมแอบก็ สามารถแอบได้ เยอะที่แอบเยอะมาก ทำไมเราต้องเป็นทีมนี่ด้วยนะ นี่ ผม น่าจะเป็นรปภ.หรือตำรวจกันแน่นะครับ เวลหนึ่งคนอื่นซิเวลอะไรมั่ง66 51โอ้นี่เวลใกล้เคียงหน่อย16ผมไปดูดีกว่า ว่า นี่สองนี้ไม่มี สองนี้ไม่มีของมุมนี้ไม่มีของนะครับ ดูก่อนมุมนี้ไม่มีของ ไม่มี เองมีโคมไฟ หาดีกว่า นี่เราก็ต้องหาแล้ว ขนาดนี้ ได้หนึ่งตัว นี่สองอันโอ้โหอะไรเก่งขนาดนี้เนี่ย เก่งจริงๆ ไม่เจอนะ ไปดูห้องข้างๆเลยดีกว่าเมื่อกี้เราดูห้องนี้ด้วย กระโดดนะอึส ลูกเพจ
Everything changes.
ลูกเพจนะ ทำมา อืม ดู ไป เดี๋ยวขึ้นบนสิกระโดดนะ นี่ต้องเป็น step ต้องเป็น step โอ้โห step ไม่ได้แล้ว มีตั้ง5 อันทำไมไม่มี ดูห้องนี้สิ ห้องนี้มีอะไรน่าสงสัยไหม ปิดอะไรไม่ได้ ห้องนี้เหรอ วิธีเดิน Life. ไม่เกี่ยวกับที่ ไม่เกี่ยวนี้ เอา จะเปลี่ยนกันมาเป็นชั้นอะไร ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ